ฮะโอ้ย
โอ้โห
ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห
ขอบคุณมากนะครับ ความรักความเมตตา
ผมยังใช้โนเกียอยู่เลยเนี่ย
โนเกียอะไรวะ
เออใช้ใช้ไปก่อน เดี๋ยวเราก็ได้
รุ่นนี้ยังมีโนเกียอีกเหรอ
นี่ อ๋อเขา
โอ้โห
คนเรามันคู่กันเขายอมกันไม่ได้ไงเข้าใจไหม
เออ
เมื่อคืนกิดดาเขาได้ไปไง
ใช่ไง
คืนนี้น้องนุ่นเลยซื้อ
อืม
เดี๋ยวกูมีตังก่อน เดี๋ยวกูจะซื้อ ไอโฟน ยี่สิบ มาให้ดู
โอ้โห ออกแล้วเหรอ
ยังเดี๋ยวกูซื้อล่วงหน้าเลย
เออโถ มึงเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยวแม่ซื้อโนเกียให้ใช่ไหมแม่ยังเห็นแม่ใช้โทรศัพท์ปุ่มกดอยู่เลย
<laughs>
ก็นั่นแหละของแม่เขาเขาจะมาให้มึง
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห
งานนี้ใกล้ชิดคนดูไปไหมพวกเรา
ทำไมอ่ะ
เดินไปเดินมานี่สามารถล่วงไปข้างล่างได้เลยนะ
อืม
เห็นยันล่องฟันเลยนะงานเนี้ย
ขอบคุณ ขอบคุณบ้านนนเนตด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ เอ้ยไปเอาไปดินั่งทำไมเล่า
โอ้ยรับรางวัล ขอบพระคุณมากครับแม่
เออ ไปสิไปสิ
แหมไวเชียวนะอีห่าเนี่ย
นะคะ มีใครอีกไหมคะแม่จะได้เดินทีเดียว
โอ้ย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากแอบพอถึงชั้นหมดทุกที
<laughs>
ครับ โอ้โหแม่
เออ แม่
จ๋าครับโอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณ โอ้ใจดี
โอ้โห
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 ขอบคุณ ท่านเจ้าภาพมากเลยนะฮะที่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แม่ก็ใจดี
อ่ะแม่ไม่ใช่เจ้าภาพเหรอ
ขอบคุณมากครับแม่
ไม่ใช่
โอ้เดินอย่างก็เจ้าภาพตกใจหมด
<laughs> มีโบกมือให้ด้วย
แม่นุ่นเขาบอกแม่นุ่น
อ๋อแม่นุ่น
นี่แม่ใส่เสื้อนุ่น
อ๋อเนี่ยเหรอเหรอยายนางอะ
โอ้
เอ้ย
อ่า
ไม่ใช่ แม่ใจดี
เห็นเขาใส่แม่แฟนแม่แฟนคลับแม่ค่ะเป็นแฟนคลับ
อ๋อ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับ
อ๋อ
วันนี้ก็ท่านผู้ชมน่ารักมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไง
ครับ นานๆทีเราจะได้มาจังหวัดสิงห์บุรีสักทีนะครับวันนี้ก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจเป็นยิ่งนักนะครับที่เป็นแฟนลิเกหรือว่าแฟนคลับบ้านบารมีนะครับให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับวันนี้จะแสดงให้สุดฝีมือเลยนะครับเพราะว่าวันนี้จะแสดงแล้วเราจะหยุดกันอีกห้าคืนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
วันนี้มีแรงเท่าไหนจะเล่นให้เต็มที่เลยเดี๋ยวค่อยไปพักเอาพรุ่งนี้
ใช่
ถือว่าเป็นโชคดีของชาวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ครับ
หรือว่า
จริงๆงานนี้เพิ่งมาด้วยนะเพิ่งจะ
ใช่ครับงานเพิ่งเข้ามา
ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนรับชมให้จบในท้องเรื่องรับชมลิเกอย่างมีความสุขนะครับขอบพระคุณนะครับ
เสียงปรบมือครับ
ขอบพระคุณครับผม
คุณนาค
ตกใจนึกว่าเรียกอินทิราใจหายแวบเลย
ตกใจ ขอบคุณ ไอโฟน สิบเจ็ด จากทับหน้าบ้านนนเนตด้วยนะคะ
เออ เออเสียงปรบมือ
โอ้โห
เดี๋ยววันนี้พี่จะใช้
อ้าว
ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max ของพี่โทรหา ไอโฟน สิบเจ็ด ของน้องนุ่น
นี่
ขอเออบุญนาคคนเราเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ใช้ให้มันพอเพียงรู้เปล่าต้องยึดยึดถือหลักเศรษฐกิจพอเพียงถ้าเกิดเธอมีสิบเจ็ดแล้วสิบหกเครื่องเก่าเธอพี่ขอได้ไหม
มึงได้กูต้องได้เติ้ล
อันอันนี้นี่คือขอต่อหน้าเนี่ยได้ไหม
เออ
บอกเลยนะ
ว่า
ว่า
ไม่ได้
อ๋อ
แต่ไม่ได้ก็ไม่เอา
ก็
โอ้
เดี๋ยวโทรหาเลยคืนเนี้ย วันนี้น้องนุ่นอาจจะไม่ได้พูดอะไรแล้วเพราะว่า ยิ้มอย่างเดียว อะไรนะแม่
อะไรนะแม่
อ๋อ
ผมอาจจะอยู่อยู่แล้วก็ได้นะแม่นะ
นี่
แม่
ใช่ แหม่ คิด
อ่ะแม่ล้อเล
ล้อเล่น่
น
เป็นมุกเป็นมุก
อย่า
ขี้แซวจังเลยท่านเจ้าภาพเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้นี่ก็จะให้เป็นเจ้าภาพทุกคนเลย
เออ
ใครพูดเสียงดังนี่เจ้าภาพหมด
อ่ะเดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะไม่รู้ว่าถ่ายรูปหรือยังเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
อืม
บุญนาค
หืม
วันนี้ถึงเวลาที่เราต้องลาจากกัน
ไอ้
อ่าไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ต้องลาเออบุญนาคต้องไปด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องลา
ขอแก้ตัวอี
ไปด้วย
เออ
กรอบได้ไหม
พอแล้วเดี๋ยวมึงเข้าไปงานหน้าแล้วกันหยุดห้าวันมึงซ้อมให้เต็มที่เลยนะ
กูตื่นเต้นอะ
ขอบคุณมากนะครับ เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่
ทำไมอะ
ทำไม
เมื่อไหร่ด้อมกูจะรวมตังค์ซื้อโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ให้กู เดี๋ยวก็คงได้
เดี๋ยวก็ได้
คุณนาค
จ้ะ
วันนี้ พี่ประยง
อืม
จะขึ้นไปเปรียบมวยที่วัดทุ่งสยามอยากให้บุญนาคเนี่ยไปให้กำลังใจพี่กับเพื่อนๆทุกคนไปให้กำลังใจกันนะ
อืม อยู่แล้วล่ะถ้าหากว่าพี่นะจะไปเปรียบมวยยังไงบุญนาคก็ต้องไปเป็นกำลังใจให้พี่อยู่แล้ว หิวข้าวหรือเปล่า
เออไม่หิวแล้วแต่ว่าไอตอนที่พี่ต่อยมวยวันนี้เดี๋ยวใช้โฟนสิบเจ็ดถ่ายรูปถ่ายคลิปให้พี่ด้วยนะ
โอ้โหย
ตายแล้ว
ขิงกันอยู่นั่นแหละ
พากูอิจฉาด้วย
เออ
ได้
นะ
เดี๋ยวบุญนาคจะถ่ายรูปให้พี่เอง
แต่ว่าวันนี้นัดกับพี่ทองคำเอาไว้พี่ทองคำคือพี่ชายของเธอบุญนาคเราจะไปเจอพี่ทองคำที่วัดทุ่งสยามบัดนี้ไปด้วยกันไปวัดทุ่งสยามไปเปรียบมวยด้วยกันพวกเรา
อืม
ไปด้วยกันจ้ะ
ไม่ต้องห่วงไอ้ยง
ไปด้วยกันนะ
กูกรรมการเดี๋ยวกูเชียร์มึงเต็มที่ไป
ไปด้วยกันนะไปด้วยกัน
ทุก